สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า บัดนี้ก็เอางัวออกคอกแล้วเนาะจ้า บัดนี้ก็สิได้มาเมี้ยนคอกงัวละจ้า บัดนี้ บ่นะจ้า อันนี้นี่คือมื้อเดียวเด้นี่จ้า เมื่อวานนั่นเอาเข้าค่ำ เอาเข้า 6 โมง เพิ่นก็เลยกินฟางบ่หมดจ้า แต่เก่านี่ให้สองก้อนนี่แป้นมิลลินจ้า บัดนี้เพิ่นกินอิ่ม สิฮู้เลยจ้าว่างัวกินอิ่มบ่อิ่มนี่ เบิ่งจากฟางที่เหลือจ้า ถ้าเขากินอิ่มนี่ ฟางจะบ่หมดจ้า บัดนี้ก็สิได้ไปหาเบิ่งต้นกล้วยล่ะจ้า มื้อก่อนนั่นตัดไปแล้วห้าต้น ปกตินี่ ถ้าสิได้สับต้นกล้วยทิ้งนี่ก็คือว่าตัดกล้วยมันออกเคียออกหยังแล้วเนาะจ้าเนาะ บัดนี้มันบ่มีหญ้าคักหลายก็ต้องหาให้กินล่ะจ้า 2-3 มื้อให้กินเทื่อหนึ่งจ้า อันนี้ก็กอใหญ่ก็เลยว่าเอากอนี่ล่ะออกก่อน เพราะว่าแม่นว่าจั่งใดก็ได้อันนั้นคือเก่า ยามนั้นก็ได้ไถปลูกใหม่ เพราะว่ากล้วยนี่ก็มันเป็นกล้วยตานีจ้ะ บ่ได้ใส่อันนั้นอยู่แล้วจ้ะ เป็นกล้วยใส่ใบใส่หยังซื่อๆ เบิ่งจ้า แห้งแล้งหมด อันใดก็แห้งก็ตายหมด หญ้าจนบ่โป่งจ้า สิได้ปั๊มทิ้งหมดละจ้ากล้วย แต่ว่าก็ถ้าตัดให้กินนี่ล่ะจ้า เทื่อละห้าหกต้น ห้าหกต้น ยามนั้นก็ไถปลูกใหม่จ้า เพราะว่ามันแล้ง มันบ่งามแล้วต้องปลูกใหม่จ้า บัดนี้ก็สิเมี้ยนคอกแล้วก็สิสับต้นกล้วยไว้ให้ละจ้า บัดนี้ ตอนนี้ก็เตรียมแนวกินไว้ให้เด็กน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ้า มื้อนี้ลองสับใบกล้วยใส่นำจ้า ปกตินี่ตัดต้นกล้วยแล้วสิเอาแต่ต้นมันเนาะจ้า ใบสิบ่เอา บัดนี้เห็นมันกินอยู่แหมจ้า ที่ว่าไปกองๆ ไว้ บัดนี้มันก็ไปเล็มกิน ก็เลยลองเบิ่งว่าสับใบตองใส่นำนี่สิกินบ่ นี่ล่ะจ้า ต้นกล้วยหกต้นจ้า น้อยใหญ่สลับกันไป อันนี้ก็ของอันคุณมุก อีแม่ขาวอ่อนนั่นล่ะจ้า ของขาใหญ่เขาสิกินผู้เดียว หมู่นั้นก็กินนำกันจ้า อันนี้ก็เมี้ยนคอกเรียบร้อยแล้วจ้า เหลือแต่กอกฝุ่นให้ยาย หมู่นี้มันเปียกจ้า มันนั่นควัดบ่ขึ้น เนี่ยล่ะจ้า สามสอบนี่ยายสิเอาไปใส่ผักว่าซั่น เนี่ยจ้า หมู่นี้ก็ต้อมไว้ อันนี้ก็จุดเฟียงจ้า ไล่ยุง เนี่ยจ้า อันนี้ก็เอาฟอยล์ก้านบักพร้าวกวาดออก บ่ซั้นก็สิบ่แปนปานนี้ ถ้ามีไก่นี่ คอกงัวสิบ่เปียกเลยเด้จ้า มันสิเขี่ยฝุ่นเขี่ยหยังแห้งหมด อันนี้เคยมีอยู่จ้า บัดทีนี้เทิงหมาก็กัดนำจ้า เทิงอันยามลงไฮ่ลงนา ย้านมันไปลงข้าวเพิ่น ก็เลยให้คนมาจับไปหมดเลยจ้า บัดนี้ก็สิไปเอางัวเข้าคอกละจ้า บัดนี้สิ 6 โมงแล้ว เด็กๆ ถ่าพอแฮงแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า